ปลานิลทอดน้ำปลาดูพี่น้องดูไอ้ยาน่ากินอย่างแรงนี่อันดับแรกนะพี่บ่าวก็ซื้อปลามาจากตลาดแล้วก็ให้ทางร้านเขาแล่เนื้อออกมาเป็นแบบนี้แล้ว วิธีการหั่นนะก็เอียงมีดหน่อยพี่น้องหั่นย้อนขึ้นมา แบบนี้ ก็สักประมาณ1 นิ้ว ก็จะเห็นลายเนื้อแบบนี้ก็หั่นเนื้อปลานิลเรียบร้อย ทีนี้ส่วนที่จะใช้ต่อมาก็คือแป้งทอดกรอบก็สักประมาณ2 ช้อนก็พอ ต่อมาในส่วนของน้ำราด ใส่น้ำปลาลงไป 5 ช้อนพอดีพี่น้องเอาละประมาณนี้ต่อมาเป็นน้ำตาลมะพร้าว80 กรัม นี่คือส่วนที่จะเอามาทำเป็นน้ำราดนะเดี๋ยวมาดูขั้นตอนการทอดกันเลยก็ใส่น้ำมันลงไป วิธีการทอดแบบง่ายๆได้เนื้อปลาสวยแล้วก็ไม่ติดกระทะนะก็เอาเนื้อปลามา แล้วก็แตะแป้งนิดหน่อย แล้วก็สะบัดออกพี่น้อง เอาแบบบางๆเลยแบบนี้แล้วก็เอาลงทอด ช่วงแรกก็ปล่อยเป็นแบบนี้ไว้ก่อนนะยังไม่ต้องทำอะไรรอให้เนื้อปลาเนี่ยมันเซ็ตตัวแข็งขึ้นมานะเดี๋ยวมันจะลอยๆนี่เห็นไหมพี่น้อง ไม่ต้องใช้ตะหลิวไม่ต้องใช้เลยนะเราก็เห็นว่าไม่ติดกระทะเลย จะได้ชิ้นปลาที่สวย พี่บ่าวจะทอดให้ด้านนอกเนี่ยกรอบแล้วก็ด้านในนุ่ม พี่น้องจะได้ยินเสียงของน้ำมันเนี่ยเบาลงแสดงว่าใกล้ใช้ได้แล้ว ในส่วนตรงนี้เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับความชอบนะของพี่น้องว่าต้องการให้มันสุกกรอบขนาดไหนนะแต่ดู ที่พี่บ่าวทอดพี่ย่อ ด้านนอกกรอบด้านในนุ่มพี่น้อง น่ากินมากนี่ก็ไปสะเด็ดน้ำมันไว้ก่อนแล้วก็เอาน้ำมันใส่กลับคืนมาสักประมาณ1 ช้อนนะพี่น้อง ไม่ต้องล้างกระทะเลยเพราะว่าไม่ติดกระทะทีนี้ก็ทำน้ำราดน้ำปลานะก็ใส่น้ำตาลลงไป แล้วก็น้ำปลา เปิดไฟเบาๆขึ้นมาน้ำราดน้ำปลาก็ไม่ยากเลยพี่น้องที่พี่บ่าวใส่น้ำมันลงมา1 ช้อนนะเพื่อให้มันมีความหอมของน้ำมันที่เราทอดปลาถ้าเคยจะไม่ใส่ก็ได้ ก็จะเกิดฟองแบบนี้นิดหน่อย ก็เปิดไฟอ่อนๆไปทีนี้เราก็รอให้มันเริ่มเหนียว ประมาณนี้พี่น้อง ก็ปิดไฟได้เลย เดี๋ยวพอเย็นจะข้นกว่านี้หน่อย แล้วก็ปลาที่เราทอดไว้พี่น้อง แล้วก็เอาน้ำราดมา ความข้นประมาณนี้นะพี่น้อง ด้านนอกนี้กรอบแน่นอนด้านในเนี่ยจะนุ่มเดี๋ยวพี่บ่าวชิมให้ดู ตักมาราด น้ำราด แบบนี้เลย ดูความน่ากินดิยอพี่น้อง อร่อยสุดๆน้ำราดน้ำปลาเนี่ยจะมีความหอม จากส่วนผสมที่พี่บ่าวใส่น้ำมันที่ทอดปลา ปลานิลเนี่ยเป็นปลาที่หาซื้อง่ายราคาไม่แพงแต่รสชาติอร่อยยิ่งมาทำเป็นเมนูนี้นะ พี่น้องพี่บ่าวบอกเลยว่าอร่อยสุดๆเอาละสำหรับวันนี้พี่บ่าวขอลาไปก่อนและพบกับเมนูอื่นของพี่บ่าวได้อีกขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่รับชมขอบคุณครับสวัสดีครับพี่น้อง